It's like sunshine.
ข้อที่หนึ่งที่ถามว่ารักบ้างไหม ถ้าฉัน
มาแล้วครับกิจกรรมต่อไปครับ รอกลอยฟ้า
ครับ
นี่เลยพูดถึงเรื่องของความสูง
เดี๋ยวจะ
ณที่นี้พี่วินกลัวความสูง
ไม่กลัว
คุณอะกลัวความสูงผมจับได้ตอนแบมแฟมิลี่คุณกรี๊ดแตก
ไม่กรี๊ดอะไรนี่
ไออย่างพี่โก้ได้กลัวไหมความสูง
ไม่กลัวแน่นอนขนาดผักบุ้งลอยฟ้ายังกินมาแล้ว
ไอ้นี่มันรอกลอยฟ้ามันคนละอย่างกันไม่เกี่ยวเลย
คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งแพนกับพี่โก้ลงไป
ไม่ไปกันหมดเลย3 คนใช่เก็บภาพ
ผม ไปด้วย
ถูก
นี่คือเตรียมกันมา
คุณจะไปไหมไปก็ไปงั้นเตรียมตัวเลยดีกว่า
ไปเก็บภาพหรือเก็บซาก
ผมว่าน่าจะได้ภาพแล้วตามที่ทราบ นะเอาบ้านแต่งตัวดีกว่าครับ
It's like sunshine.
ครับพร้อมแล้วนะ
พร้อมครับ ลุย ไปแล้ว
จะกอดเธอไว้นานเท่านานด้วยความรักหมดใจที่ฉันมีจะดูแลรักนี้อย่างดี ตลอดไป
ไว้พักก่อน
เราจะอยู่เคียงข้างกันจนวันหมดแรง
โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ รักทุกคน
ให้สมกับรักที่เธอให้ฉันมา
เป็นไงบ้างความรู้สึกครับลงมา
ในฐานะที่ลงมาคนแรกนะ
รอกลอยฟ้าเลย
ความรู้สึกอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย
ครับ
มันเหมือนบินได้เลยนะฮะใครที่อยากบินได้นะเนี่ยนี่คืออุปกรณ์ที่จะทำให้คุณบินได้อย่างหนึ่งนะครับ
ในฐานะนะครับที่ผมลงเป็นคนสุดท้ายเพื่อดูว่าทั้งสองคนปลอดภัยดีนะฮะผมเป็นห่วงคุณทุกๆคนนะฮะผมเป็นห่วงทุกๆคน
ขาอ่อน
ไม่คือตอนแรกต้องบอกว่าพี่ครับช่วยพาผมมาลงมายืนตรงนี้หน่อยได้ไหมขามันก้าวไม่ออกมันสั่น แต่ลงมาแล้วก็รู้สึกแบบว่าดีนะได้ปลดปล่อยเวลาใครเครียดๆนะ รู้สึกเหมือนแบบบินได้ลอกลอยฟ้าสุดยอดจริงครับ รู้สึกเหมือนมาฮันนีมูนยังไงไม่รู้ครับพี่โก้นะฮะ บรรยากาศนี่คือใช่เลยอ่ะ
ป่าเขาลำเนาไพรเสียงนกด้วยนะฮะ แตกต่างจากขาลงเมื่อกี้เยอะเลยนะฮะ
สบายกว่าเยอะเลยนะ
นี่นะครับก็อยู่บนบรรยากาศกระเช้าลอยฟ้า ยังไปเรื่อยๆ เอื่อยๆช้าๆชีวิตแบบ slow life นะ ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเราค่อยๆไป
จะกอดเธอไว้นานเท่านานด้วยความรักหมดใจที่ฉันมี จะดูแลรักนี้อย่างดี ตลอดไป
คนแก่เร็วๆดิโอ้โห
โอ้ย
เห็นเมื่อกี้เกือบร้อง
ร้องอะไรครับ
นั่งกระเช้ามา
สบายแพน
ขาอ่อนถึงอย่างนี้เลย
อ่ะนี่ก็ผ่านไปแล้วกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอะไรนะลอกลอยฟ้ากระเช้า ลอยฟ้ากลับขึ้นมานะเดี๋ยวเรายังมีกิจกรรมอื่นๆไปลุยกันต่อ พร้อมยัง
ยังมีเสียวคนนี้อีกไหม
พร้อมมาก
มี
พร้อมมาก
เสียววันนี้เยอะเลยพี่ดูสาวๆเต็มเลยแหละ ไปเลยปะ
ไป
ไปเลย มาแล้วครับต่อมาครับกีฬาต่อมาอันนี้มีด้วยกัน2กีฬาด้วยกันนะก็คือมี rolling ball แล้วก็อะไรนะ
ได
sled นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเล่นกันละตอนนี้พร้อมกันแล้วแต่ละคน เอาไหนก่อนดี เอาผงยางก่อนแล้วกัน
ไดสเลดไดสเลด
พร้อมแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปะ
ยังเสียวไม่สุดขอเสียวกว่านี้
ไปลุยเลยดีกว่าครับพี่โก้มา
นำทีมเลย
It's like sunshine.
ไปครับผม ลุย ขาเนี่ย
เดี๋ยวนะอย่างนี้เหรอ จับแน่นๆเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
พร้อมแล้วครับมีอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
rolling ball
อันเนี้ยเป็น
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดเลยของวันนี้เพราะว่าอยากเล่นมาตลอดเลย
ครับ
ไม่เคยได้เล่นเลย
มันเหนื่อยนะเนี่ย
วันนี้ทองสมบูรณ์คลับและ You Channel จัดให้พี่โก้เลย
จัดขอบคุณมากเลย
ครับผม
นะฮะ
มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยใครใครไปก่อนดี
ผมนี่แหละ
ได้หมดเลย
ไปเดี่ยวเหรอพี่
ฮะได้พี่ไปกับพี่ป่ะ
ได้หมดอ่ะ
มา
ไปเชิญครับเดี๋ยวปล่อยสองคนนี้ไปก่อน ลุย ถอดรองเท้าด้วยครับ
It's like sunshine.
พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมมากๆครับ
บอกกับกล้องซิว่าไง
คืออยากจะบอกว่าผมรักทุกคนนะฮะผมรักทุกคน
เกิดมาไม่เคยถูกพันธนาการแบบนี้เลยครับ
พร้อมยัง
นะบอกว่า
ไปเลยนะ
ห้ามปล่อยมือนะครับ
ปล่อยมือแล้วไหลหลุด
ใช่ต้องล็อกไว้แน่ๆ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยมือเนี่ยตุ๊ดหลุดเหมือนกันนะ ไปเร็ว
ใจก็ชวน ออกมา
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยจะดีเหรอ เฮ้ยนะ
เฮ้ย
เลยเอานะ
ไปแล้วไปยัง ไปแล้ว
It's like sunshine.
Rolling ball ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากพอแล้วอย่างนี้จริงๆพี่เราสองคนมองหน้ากันแบบเฮ้ยพี่ก้องไม่ไหวแล้วนะอันนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่พีคที่สุดใครที่มาทองสมบูรณ์ขับห้ามพลาดนี้เป็นขาดนะฮะเป็นไงพี่โก้ พูดไม่ออก พี่โก้ถึงกับหมดแรงเคลื่อนไหวไปแล้วเลยครับโอ้ย โอ้ยมันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ เป็นไงพี่โก้ความรู้สึกที่เล่น rolling ball ครั้งแรก
ตอนที่ม้วนวงกลมครั้งแรกนะครับไส้จะอยู่ตรงนี้ มันมาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่หมุนตัว
โอ้โหแบบเหมือนกับจะหลุดออกมาแล้วแบบมันไปต่อถึงไหนไม่รู้อ่ะมันไปเรื่อยๆแล้วแบบตอนที่แบบว่ามันกุ้งลงไปอ่ะเป็นไงฮะ
แต่ผมอ่ะ
ใจถึงตาตุ่มไง
ใจถึงตรงที่ว่าฝืนใจลืมตามองภาพที่อยู่ตรงหน้า
ก็คือ
เห็นน้องวิน มันมากมันมาก
ไม่ได้หายไป
มาครับถึงเวลาของผมแล้วนะกับการลง Rolling Ball เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเห็นเมื่อกี้สองคนนู้นไปปุ๊บกรี๊ดลั่นเลย กรี๊ดลั่นเลยบอกว่าเอ้ยมันอย่างนู้นมันอย่างนี้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวรอดูแต่วันนี้เดี๋ยวผมมีเพื่อนไปด้วยคู่จิ้นพี่ไม้พี่จอมไปเป็นเพื่อนผม เมื่อกี้เราก็ชนะกันไปด้วยกันแล้วตอนเล่นเลเซอร์ แล้วรอบนี้เราลงด้วยกันเอง ไปอ่ะ
It's like sunshine.
บินแล้ว โอ้ยไปแล้วพี่เฮ้ย
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวมึงอยู่ โอ้โห มันมีอยู่ช็อตนึงไอ้ลอยนาน
คุยกับกล้องคุยกับกล้อง
อะไรวะ
คนหลัง ดูคนหลังด้วย
โอ้ เมื่อกี้พวกพี่สองคนเป็นไง
กี้แตกสิครับ
มันมีไอ้จังหวะลอยลอยเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหอันนั้นไม่ไหวจริงก็เวียนหัวมาก
สุดยอดอันนี้พีคสุดละ
เออพีคพีคพีค
เพราะฉะนั้นเล่นอีกรอบไหวไหม
ไม่เอา เวียนหัว
คราวนี้ขอเป็นกิ้งขึ้นไปได้ไหม
โลกยังเหมือนเดิม กว้างยาวเท่าเดิม กลัวไหมก็กลัว กลัวเธอจะเหงา ตอนไม่